สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า สาม ห้า แปด สี่ นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเตาเบเกอรี่นะครับผมที่เห็นอยู่ในวิดีโอคลิปตัวนี้นะครับคือเตาเบเกอรี่ขนาดสี่ถาดนะครับผมราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับเป็นถาดเหล็กนะครับนอกจากนี้เรายังมีสแตนเลสด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับผมอันนี้จะเป็นวัดเกจวัดความร้อนจากภายในนะครับเอ๊ะลูกค้าบางคนถามทำไมเข็มไม่สุดนะครับมันวัดจากอุณหภูมิของจริงนะครับผมแต่วัดจากภายในนะครับผมอันนี้คือด้านในนะครับ อ่านะครับผมถ้าตัวสแตนเลสนะครับด้านในเหมือนกันนะครับแต่ด้านนอกนะครับจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับรูปร่างค่อนข้างสวยงามนะครับผม ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับผมความร้อนทั่วถึงนะครับลูกค้าใช้กันเยอะมากนะครับผมเราจะมีตั้งแต่สองถาดนะครับสี่ถาดแปดถาดนะครับผมราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสี่ถาด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทคือตัวนี้นะครับแล้วก็แปดถาด สองหมื่น บาทนะครับผมนอกจากนี้เรายังมีเตาอบไฟล่างไฟบนนะครับตัวนี้จะเป็นเตาอบไฟล่างเนาะมันจะมีไฟบนด้วยนะครับผมเขาเรียกว่าเตาอบหม้อแกงนะครับผมนะครับสองถาดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทสี่ถาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็แปดถาด สองหมื่นสามพัน บาทและยังมีสแตนเลสด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่เพจเรานะครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับหรือ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า สาม ห้า แปด สี่ นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ